สวัสดีครับ ผมชื่อนายคมสันต์ ศรีโสภา เข้าห้องฝึกพระโสดาบันตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 23 พฤษภาคม 2516 และก็ได้ประกาศให้เป็นพระโสดาบันวันศุกร์ที่ 14 กรกฎาคม 2566 ครับ อยู่ห้องฝึกที่ 408/65-11-13/018 (8) รหัสพระโสดาบัน 66-07-86 ครับผม ครูผู้สอนครูชยาทิพย์ อริยพงธากุล ผู้แนะนำให้เข้ามาฝึกพระโสดาบัน พี่สมศักดิ์ แย้มนาม แล้วก็พี่ศิลาพรพิมพ์บุญครับ เป็นผู้แนะนำให้เข้ามา การฝึกอาทิตย์แรกค่อนข้างจะยากครับ เพราะว่าประกอบกับหน้างานแล้วก็ผู้คนที่พลุกพล่าน การจับภาพพระยากมากครับ แต่ผมก็พยายามมาตลอด จนเข้าสู่อาทิตย์ที่2ก็พยายามจับภาพพระเป็นสมเด็จองค์ปฐม ขอบารมีพระเมตตาจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ องค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ จนภาพพระเริ่มสว่างเริ่มแจ่มแจ้งขึ้น เริ่มชัดขึ้น แล้วก็ทำมาเรื่อยๆ แล้วก็แผ่บุญนับไม่ถ้วนครับ แต่ละวันนึกถึงได้เมื่อไหร่ก็แผ่เลยครับ 1 ชั่วโมง 1 ครั้ง ตอนเย็นก่อนจะนอนก็มีมรณานุสติทุกครั้งก่อนนอน พึงระลึกถึงความตายอยู่เสมอ ทำแบบนี้ทุกวันทุกวันครับ ศีล 5 กรรมบท 10 ครบ เพราะว่าผมรักษาศีล 5 มา 1 ปีแล้ว ปฏิบัติไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จนเข้าสู่ในเวลา 1 เดือนต่อมา ก็ยังปฏิบัติไปเรื่อยๆ ตามที่อาจารย์แม่สอน อาจารย์แม่ท่านเป็นครูที่มีเมตตามากครับ ท่านจะสอนจะแก้อารมณ์ให้ทุกอย่างครับ หลังจากที่ผมส่งการบ้าน แล้วก็ทำให้ผมได้เข้าสู่เป็นพระอริยบุคคลได้สำเร็จ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังฝึก ท่านที่กำลังฝึกพระอริยบุคคลทุกๆท่าน ขอให้ผ่านไปด้วยดีครับ สวัสดีครับ